สมมติว่าคนเล่นอยู่เชียงใหม่อยากดูจอที่กรุงเทพไปคนที่อยู่กรุงเทพอยากดูจอก็เล่นเป็นจอโทรศัพท์ตัวนี้ดีกว่า
รีโมทไปปุ๊บ
น่ะเห็นไหมแต่ภาพมันจะ
delay
delay นิดนึงแต่ก็เห็นความชัดอะไรเหมือนกันหมดเลยออกแบบมาเพื่อรองรับอยู่แล้วนะครับเนี่ย
นะครับ
นะครับเราก็สามารถดูได้เหมือนปกติเห็นไหม
บอยวันนี้มีทีเด็ดอะไรพี่
นี่เลยตัวนี้เลยฝาจอตัวนี้คนถามเข้ามาเยอะบอกฝาจอเนี่ยเอาไปเล่นกับจอโทรศัพท์ได้ไหมตัวนี้เลยช่างบอย
เฮ้ยปกติไม่มีนะ
อันนี้ก็คือฝาจอรุ่นใหม่นะครับตัวนี้ดูหลังนิ่มนะครับนี่ฝาจอเห็นไหมหลังนิ่มมากๆนะครับ
ตะเข็บนี่คือดู
ดูตะเข็บความสวยนะครับสวยมองไม่ออกแน่นอนนะครับหลังนิ่มดูใต้ฝาตัวนี้คือระบบการชาร์จนะครับ Mark Charge เขาเรียก Mark Charge ทำไมถึงบอกว่ารุ่นใหม่ถ้าเกิดเป็นรุ่นเก่านะครับจอตัวนี้เราก็จะไปกดดูกดรีโมทดูแต่เรื่องของภาพไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องของภาพ ใสมากๆชัดมากๆเห็นไหม นี่เลยอันนี้คือรุ่นเก่านะถ้าอยากได้รุ่นนี้ก็แจ้งได้นะครับถ้าเกิดเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับนี่เลยเป็นจอโทรศัพท์จอโทรศัพท์ก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมเปิดจอดูนะครับเปิดจอในโทรศัพท์ดูแบบนี้
คือ กดรีโมทดูเหมือนปกติเลย
แต่ภาพจะ delay นิดนึงเพราะใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับตัวนี้โทรศัพท์ต้องมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตตัวนี้จะดีคือถ้าเกิดใครเล่นระยะใกล้ๆดูจอในระยะใกล้ๆสมมติว่า5เมตร10เมตร20เมตรเนี่ยแนะนำเล่นเป็นจอตัวนี้นะครับ
สะดวก
สะดวกกว่าแต่ทีเนี้ยตัวเนี้ยสมมติว่าคนเล่นอยู่เชียงใหม่อยากดูจอที่กรุงเทพไปคนที่อยู่กรุงเทพอยากดูจอก็เล่นเป็นจอโทรศัพท์ตัวนี้ดีกว่านะครับมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเล่นได้นะครับ
และ iPhone ใช้ได้ไหมเนี่ยพี่
นี่ iPhone ใช้ไม่ได้ครับใช้ได้แต่ Android นะครับเนี่ย
กดรีโมทไปปุ๊บ
น่ะเห็นไหมแต่ภาพมันจะ
delay
delay นิดนึงแต่ก็เห็นความชัดอะไรเหมือนกันหมดเลยเห็นไหมครับ6 4เอี่ยวนะแล้วฝาจอเนี่ยนะครับความสวยไม่สวยที่เซียนเขาวัดกันเลยนะครับนี่เลยคือความนิ่มเลยอันดับแรกนะหลังนี่นิ่มเลยนะครับทีนี้อันดับที่2เลยนี่เห็นไหมครับรอยเย็บนะครับรอยเย็บแบบนี้
ตะเข็บ
เขาเรียกตะเข็บนะครับตัวนี้รอยเย็บมิดชิดสวยมากๆนะครับทีนี้น้ำหนักเบา
ทำไมมันถึงเบาพี่
โมดูลเราจะใช้โมดูลที่เล็กเล็กกว่าเดิมนะครับนี่
อ๋อ 10ถ้าเกิดเป็น10 ปีย้อนหลังเขาใช้โมดูลอะไรฝามันถึงหนัก
ก็จะเป็นโมดูลอีกแบบหนึ่งโมดูลตัวใหญ่
แต่ถ้าเกิดฝาวัดดวงกับฝางานมันแตกต่างกันไหมพี่ถ้าเกิดเราจับโดยไม่ชั่งน้ำหนักอะ
ถ้าเกิดให้คนไม่รู้จับนะจับมันไม่ได้ไปแตกต่างกันเลยนะน้ำหนักอะไรมันเหมือนกันมันแยกไม่ออกอยู่แล้วเอามือคนปกติไปแยกไม่ออกอยู่แล้วมันจับเฮ้ยหนักมันไม่ใช่เหมือนสมัยเก่าสมัยเก่านี่ยกขึ้นมานี่
กับ
มีความรู้สึกเลยว่าฝาใบนี้ไม่ปกติฝาจอเนี่ยช่างบอยออกแบบมาเพื่อเวลาเล่นเนี่ยใช่ไหมครับเวลาเปิดมา
เล่น
แบบเนี้ยเขย่ามาแบบเนี้ย เปิดมาอุ้ย5 4เอี่ยวเคาะอะไรแบบนี้ประมาณนี้ได้นะครับไม่มีพังนะครับออกแบบมาเพื่อรองรับอยู่แล้วนะครับเนี่ย
ไม่มีพัง นะครับ
นะครับเราก็สามารถดูได้เหมือนปกติเห็นไหมก็ใสแจ๋วเหมือนเดิมนะครับ
ก็
ใสแจ๋วเหมือนเดิมภาพเห็นไหม442นะ443 443นะครับชัดแจ๋วเหมือนเดิม
นี่คือถ้าเกิดเป็นฝารุ่นก่อนๆเนี่ยที่เคยเจอนะครับตรงนี้มันจะรูกว้างๆหน่อยเพราะว่ามันมีการรื้อและเย็บเนาะเมื่อก่อนเนาะ
แต่นี้เราเย็บเข้าไปสวยแน่นอนนะครับโอเคครับฝากไว้ด้วยนะครับช่างบอยพระราม2นะครับงานฝาจอรับประกันความสวยนะครับความนิ่มความเบาอะไรไม่ต้องพูดถึงหรอกคนที่เอาไปใช้เยอะแล้วนะครับฝากไว้ด้วยครับช่างบอยพระราม2การพนันนะครับมีที่ปรึกษาดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับ